iPad mini 8 กำลังเตรียมการอัปเกรดใหญ่ๆ ที่จะทำให้เครื่องเป็นเครื่องที่ดียิ่งขึ้น และมีคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจตัวเครื่องใหม่นี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED ที่มีคุณภาพสูง และชิป A19 Pro ที่แรงมากขึ้น รวมถึงมาตรฐานการทนน้ำทนฝุ่น ทำให้เป็นเครื่องที่เหมาะสำหรับใช้งานในทุกสภาพแวดล้อม เริ่มต้นด้วยหน้าจอ OLED ที่เป็นความหวังของผู้ใช้ iPad mini ทุกคนหน้าจอนี้จะมีคอนทราสต์และสีสันที่ดีขึ้น ทำให้การดูหน้าจอเป็นประสบการณ์ที่สดใสยิ่งขึ้น การแสดงผลสีดำที่สมจริง และประสิทธิภาพของหน้าจอที่ดียิ่งขึ้น ทำให้ iPad mini นี้เป็นเครื่องที่เหมาะสำหรับการดูวิดีโอหรือเล่นเกมที่ต้องการความชัดเจน และความเร็วในการตอบสนองหน้าจอ OLED ยังมีความสามารถในการแสดงผลสีที่ซับซ้อน และเฉพาะตัวได้ดียิ่งขึ้น ทำให้การดูภาพหรือภาพยนตร์ที่มีความลึกซึ้งในเนื้อหาเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่นี่ก็เป็นจุดที่มีความคาดหวัง และความเป็นไปได้ที่แตกต่างกันหากเราเทียบกับการใช้งานจริงหน้าจอ OLED อาจมีความสว่างสูงมากเกินไปทำให้ตาผู้ใช้รู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือก็อาจมีความสัมพันธ์กับการใช้งานแบตเตอรี่ที่มีความต้องการสูงขึ้น จึงเป็นจุดที่มีความคาดหวังและความเป็นไปได้ที่แตกต่างกัน จึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจในการติดตามข่าวสารอัปเดตของ iPad mini แปด และนี่ก็คือจุดที่มีความสำคัญอีกประการหนึ่งชิป A สิบเก้า Pro ที่แรงมากขึ้นทำให้เครื่องมีความเร็ว และประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นทำงานได้อย่างรวดเร็วและสม่ำเสมอ ชิปนี้ยังมีความสามารถในการประมวลผลที่ดียิ่งขึ้นทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานที่ต้องการความเร็ว และความสม่ำเสมอในการทำงานอย่างเช่น การเล่นเกม หรือใช้งานแอปพลิเคชันที่ต้องการความเร็วในการประมวลผล แต่นี่ก็เป็นจุดที่มีความเป็นไปได้ที่แตกต่างกันหากเราเทียบกับชิป A สิบเก้า ที่ใช้งานอยู่ใน iPhone Air ที่มีความเร็ว และประสิทธิภาพที่ดีแต่มีความต้องการแบตเตอรี่ที่สูง จึงเป็นจุดที่มีความเป็นไปได้ที่แตกต่างกัน จึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจในการติดตามข่าวสารอัปเดตของ iPad mini แปด และนี่ก็คือจุดที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกประการหนึ่งการเพิ่มมาตรฐานการทนน้ำทนฝุ่นทำให้ iPad mini แปด เป็นเครื่องที่เหมาะสำหรับใช้งานในทุกสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นการใช้งานที่มีน้ำหรือฝุ่น หรือการใช้งานที่มีความรุนแรงการเพิ่มมาตรฐานนี้ทำให้เครื่องมีความแข็งแรงและความปลอดภัยที่ดียิ่งขึ้น แต่นี่ก็เป็นจุดที่มีความเป็นไปได้ที่แตกต่างกันหากเราเทียบกับ iPhone ที่มีมาตรฐานการทนน้ำทนฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบแปด จึงเป็นจุดที่มีความเป็นไปได้ที่แตกต่างกัน จึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจในการติดตามข่าวสารอัปเดตของ iPad mini แปด และนี่ก็คือจุดที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งการเปลี่ยนเทคโนโลยีการสั่นสะเทือนให้กับระบบเสียงทำให้เสียงของ iPad mini แปด มีความชัดเจนและความลึกซึ้งที่ดียิ่งขึ้นทำให้การฟังเพลงหรือดูวิดีโอเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจการเปลี่ยนเทคโนโลยีนี้ทำให้เสียงของเครื่องมีความชัดเจนและความลึกซึ้งที่ดียิ่งขึ้นทำให้เสียงของเครื่องมีความเข้มข้นและความลึกซึ้งที่ดียิ่งขึ้น แต่นี่ก็เป็นจุดที่มีความเป็นไปได้ที่แตกต่างกันหากเราเทียบกับระบบเสียง ที่ใช้งานอยู่ใน iPad mini รุ่นเก่า ที่มีความชัดเจนและความลึกซึ้งที่ดี จึงเป็นจุดที่มีความเป็นไปได้ที่แตกต่างกัน จึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจในการติดตามข่าวสารอัปเดตของ iPad mini แปด iPad mini แปด จะเปิดตัวเมื่อไหร่ การเปิดตัวหรือการวางจำหน่าย iPad mini แปด ยังไม่ได้รับการยืนยัน แต่คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวพร้อมกับ iPad Air รุ่นใหม่ ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบหก พร้อมกับราคาที่อาจสูงขึ้นกว่าเดิม ถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน บาท เป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจ และน่าสนใจในการติดตามข่าวสารอัปเดตของ iPad mini แปด ที่จะมาพร้อมกับคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจ และเป็นเครื่องที่เหมาะสำหรับใช้งานในทุกสภาพแวดล้อม